สวัสดีปีใหม่ครับเพื่อนๆครับ เพื่อนๆชาวนี่นะครับใจดีเกษตรนะครับ ปีนี้ก็ปีหกเก้าแล้วนะครับ เริ่มต้นปีใหม่นะครับ ผมเพิ่งมาถ่ายคลิป นะครับเนี่ย วันนี้ก็มาดูนี่นะครับ สวนเล็กๆของผมนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากตอนนี้ก็มีนี่ ผลผลิตออกมานะครับ เป็นกล้วยหอมทองนะครับ เครือนี้มีประมาณหนึ่งสองสามสี่สี่สี่หวีครับ ปีนี้ทำไมได้น้อยไม่รู้เนี่ย อ่านี่เป็นกล้วยหอมทองนะครับ อยู่ติดกับ เนี่ยต้น ชมพู่ทับทิมจันทร์นะครับ ชมพู่ทับทิมจันทร์นี่ก็ต้นมาเริ่มเหมือนกันนะครับ ปีนี้ มันจะเริ่มให้ดอกตอนประมาณนี่นะครับ <coughs> เดือนกุมภามีนานะครับ ตอนนี้ก็ต้องกักโศกมันนะครับ ทำให้มันหิวจัดๆนะครับ เดี๋ยวมันจะออกดอกครับ ผลผลิตก็เริ่มออกมาทีละอย่างทีละอย่างนะครับ ตอนนี้ก็ มันนี่นะครับ เข้าสู่ช่วงหน้าร้อนนี่ ของมันจะมีเยอะนะครับ มันมีชมพู่นะครับ มีกล้วยนะครับที่เห็นนะครับ ตัวนี้เนาะ แล้วก็มะขาม แล้วมะม่วงสี่อย่างนะครับ ปีนี้เห็นสี่อย่างนะครับ ที่มันจะออกด้วยกันนะครับ ตอน หน้าร้อน ก็นี่นะครับ ต้องใจเย็นนิดหน่อย ปล่อยมันเป็นไปตามธรรมชาติครับ ตอนนี้ก็ ไม่ต้องไปอะไรให้น้ำมันเยอะนะครับ ต้นไม้ถ้าให้น้ำมันเยอะมันจะไม่ออกผลนะครับ เพราะมัน จะรู้สึกว่าปลอดภัย มันก็จะไม่ออกลูกนะครับ อ่า เนี่ยตัวนี้เป็นมะม่วง อาร์ ทู อี ทู นะครับ ตอนปีก่อนผม ผมกลัวมันต้นมัน เหี่ยวอะไรไม่ไหวเนี่ยรดน้ำนี่มันก็ร่วงไปนะครับ ปีนี้ผมจะไม่รดน้ำเลยเพราะว่าต้นมันโตพอสมควรแล้วครับ โตหลายเมตรแล้วเนี่ย ปีนี้จะ ดูซิว่ามันจะให้ผลผลิตนี่ไหม จะได้กินไหม อ่า ก็ในสวนผมมีหลายอย่างนะครับ โซนนี้เป็น โซนชมพู่นะครับ มีชมพู่เป็นนี่นะครับสองอย่างนะครับ ตัวนี้ชมพู่เป็นหลัก ตรงโซนโน้นเป็นทุเรียนเป็นหลักนะครับ ตรงนี้มีชมพู่สองสายพันธุ์นะครับสองต้น นี่ชมพู่ทับทิมจันทร์นี่เพชรสายรุ้งครับ ดูสิอันไหนจะอร่อยกว่ากัน เราลองมาดู วันนี้ก็พาชมสวนเล็กๆน้อยๆนะครับ มันก็ไม่มีอะไรมากนะครับ อันอื่นเดี๋ยวรอผลผลิตมันออกมาให้ชัดๆก่อนครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายมาให้เพื่อนๆดูนะครับ วันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ